ครับ สวัสดีครับผม มา วันนี้ก็ได้ของดีๆมานะครับผม หาของดีหายากนะครับ น้อยคนที่จะได้ครอบครองนะครับผม วันนี้ก็ได้กับท่านน้าท่านหนึ่งนะครับผม ท่านเป็นนักขุดนะครับ ขุดของโบราณนะครับผม ท่านได้แบ่งปันพระเครื่องมาให้นะครับ พระร่วงรางปืนครับ ยุคของทราวดีนะครับผม 1,300 ปีนะครับผม มาดูซิว่า องค์พระจะถึงยุคไหมครับผม ฮะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับผม ส่องให้ชมนะครับผม ครับดูความเก่าความเหี่ยวความย่นโลหะนะครับผม โอ้โหโลหะ ไขขึ้นออกมาสนิมฮะ นี่คือสนิมลูกว่าของแท้เลยนะครับผม นะฮะนี่มีสนิมหยกขึ้นด้วยนะครับพวกนี้ล้างไม่ออกนะครับผมสนิมหยก ล้างไปพอโดนพอแห้งแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม พระร่วง ทีมนี้เป็นทีมหน้ายักษ์นะครับผมหน้ายักษ์ ความคมชัดนะครับผม องค์พระจะมีความลึกความคมนะครับ ดูความเก่านะครับผม ดูความเก่าตำหนิทิ้งไปเลยนะครับผม สำหรับผมนะฮะเอาความเก่าไว้ก่อนนะครับผม ดูครับความผุดความพรุยความ ดูครับความเก่า ดูข้างหลังนะครับ ดูข้างหลังหลังกลับมานะครับผม สนิมหยกครับสนิมขีดแดงนะครับผมลูกว่า ดูครับผม พระจะมีความเหี่ยวย่นนะครับผมเหมือนคนแก่แล้วครับผม ใครดูโลหะเป็นคนนั้นก็ได้เปรียบนะครับ สำหรับผมสิ้นสงสัยนะครับผม ผมเอาความเก่านะดูสิครับผมโลหะฮะ โอ้โหพุนฮะโลหะสนิมไขแตกออกมาองค์พระนะครับผม นี่โหยุคนี้ก็ไม่ถึง แบบนี้ครับ ถึงยุคแน่ๆครับผม 1,300 ปีฮะ ดูครับผม นี่ก็ต้องได้ไปหากรอบทองคำนะครับผม ครับกรอบทองคำแล้วก็มาเรียมนะครับผม เอาไปคล้องฮะ ไว้ปกปักรักษาระลึกถึงคุณงามความดีครับดูฮะ ลูกว่านะครับผมดูครับ ความคมชัดนะฮะ เดี๋ยวผมขยายดูองค์นี้ครับ ขยายดูสนิมหน่อยนะครับผม ดูได้ไหม ไม่ได้ครับ เกิดอะไรขึ้นวะนะ ไม่ได้ก็ส่องเอาฮะ ดูครับผม เผยแพร่บารมีนะครับผม ตัดออกไปเลยครับผม ตัดออกไปคำว่านิพพาน200องค์นะครับผมที่ขุดได้แล้วครับ เราก็ไปขายกรุงเทพนะครับผม มีองค์แตกองค์หักนะครับผม ฮะ มีหรือครับคนขุดเขาจะเอาแต่พระสวยๆพระแค่นั้นฮะไปให้นะครับ เขาต้องเก็บรักษาไว้ฮะองค์สวยๆองค์เก่าๆนะมันมีขึ้นอยู่มากมายนะครับผม นักขุดของเก่านะครับผม เขาสามารถที่จะหาค้นหา แล้วพบเจอ ไม่จำเป็นต้อง ให้ใครมาการันตีนะครับผม ดูความเก่าไว้ฮะ ความเก่านะครับผม สนิมแดงนะครับนะนี่คือสนิมแดง นะ มีสนิมหยกขึ้นด้วยนะครับผม พระแบบนี้นะครับผม ขึ้นคอได้สบายใจนะครับ เก่าถึงยุคนะฮะ เก่าถึงยุคนะฮะนี่คือยุคของทาราวดีนะครับ 1,300 ปี พระร่วงรางปืนทีมหน้ายักษ์นะครับผมดูความคมนะครับผม นี่ฮะดูความคมฮะนี่ฮะ ดูหน้าฮะมีตาด้วยนะครับผม นี่ครับสนิมลูกว่านะครับผมสนิมแดงของแท้นะครับผม ต้องมีความเหี่ยวความย่นมีรอยพุนรอยพึน ฮะนี่ครับดูสนิมไขระเบิดออกจากองค์พระนะครับผม ดูครับ นะดู ครับวันนี้ก็ เผยแพร่บารมีของพระร่วงรางปืนครับเป็นสุดยอดเป็นจมหาจักรพรรดินะครับผม เนื้อ ชิน เนื้อตะกั่วนะครับผมเนื้อชิน ครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ